สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ประดิษฐานฉัตรพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรค่ะเพื่อทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมที่กัมพูฉัตร
ฉัตร ฉัตรพระราชทานองค์นี้นะคะเป็นฉัตร5ชั้นที่มีความสูงจากกำพูถึงยอดฉัตร3เมตรค่ะ31เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางระบายฉัตร2เมตรนะคะถือเป็นฉัตรเหนือพระพุทธปฏิมาที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสทวิมหามงคลเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองของหมู่ประชาชนชาวไทยนะคะ หลังจากที่ได้ ทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมที่กัมพูฉัตรแล้วจะทรงถือสายสูตรนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้กว้านฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์
ซึ่งฉัตรพระราชทานองค์นี้นะคะ พลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ออกแบบค่ะ
สุชยมังคะเลอปราจิตปันนังเกสีเสปันทวิโภ อภิเสกสัพพพุทธานังอากาป โตปโม ทติสุนัข กลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินัง กินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินา นิกัตวานลพันตเทปทากิเน